ห้า อริยมรรควรรค หมวดว่าด้วยธรรมที่เป็นอริยมรรค หนึ่ง อริยมรรคสูตร ว่าด้วยธรรมที่เป็นอริยมรรค และที่ไม่ใช่อริยมรรค หนึ่งร้อยสี่สิบห้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงธรรมที่เป็นอริยมรรค และธรรมที่ไม่ใช่อริยมรรคแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟัง จงใส่ใจให้ดี เราจะกล่าว ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสเรื่องนี้ว่า ธรรมที่ไม่ใช่อริยมรรคอะไรบ้าง คือหนึ่ง มิจฉาทิฏฐิ เห็นผิด ถึงสิบ มิจฉาวิมุตติ หลุดพ้นผิด ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าธรรมที่ไม่ใช่อริยมรรค ธรรมที่เป็นอริยมรรคอะไรบ้าง คือ หนึ่ง สัมมาทิฏฐิ เห็นชอบ ถึงสิบ สัมมาวิมุตติ หลุดพ้นชอบ ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าธรรมที่เป็นอริยมรรค อริยมรรคสูตรที่หนึ่ง จบ